สวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับ ผมอยู่กับ AK23 Channel ในเกม Minecraft นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft EP ที่ 1 นะครับผมตรงนี้ก็ปรับเป็น game mode แล้วก็เซตจุดเกิดเอาไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวก็ เริ่มแรกมาก็ รู้ๆกันนะครับผมพื้นฐานของ Minecraft ต้องตัดต้นไม้นะ ผมจะไม่ตัดต้นที่แถวๆนี้นะครับผมจะลงมาตัดตรงนี้นะ
Surprise, motherfucker.
ใจเย็นพี่บ่าว โอเค เริ่มมาขอตัดไม้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัดไปเรื่อยๆ ก็ใครนะครับผมอยากให้ผมเปิดเซิร์ฟนะครับผมก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมเปิดเซิร์ฟก็คือผมจะให้แบบทำอะไรก็ได้ แต่ต้องอยู่ในโหมด Survival นะครับผมบ้างถ้าเกิดว่างๆผมจะก็มาอัดคลิปผมก็จะมาอัดคลิปด้วยนะครับผม ใครอยากเล่นก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ตัดไปเรื่อยๆไม่ต้องพักหรอก เดี๋ยวตัดไม้ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวบ้านจะไปดูอีกทีนะว่าตั้งตรงไหน โอเค อุ้ยเจอแกะต้นเกมอ่ะสวยสวย โอ้ว่าแล้วเชียวลาวา ปังเดี๋ยว แกะนี่ไปไหน แกะค้าง แกะไปไหนเอ้า อ๋อ ได้แล้ว นี่ได้แกะมาแล้วอีก2ตัว พอข้ามภูเขาไปดูก่อนนะว่าแถวๆนี้มีอะไรมั่ง เป็นไบโอมป่าหมดเลยนะครับผมก็ขอ ตรงนี้ก็น่าสนใจ มีเหมืองด้วยเหรอ ผมว่า รอย creeper มั้ง ไม่น่าใช่เราเพิ่งเริ่มเกม creeper น่าจะยังไม่ระเบิด ถ้ำเหรอ เฮ้ยถ้ำ ทำไมมีเหล็กอ่ะ เราขอผมงั้นผมขอ สร้างบ้านหลังภูเขานี้แล้วกันนะครับผมตรงทางที่เรามานะ สักบนภูเขาตรงนี้แหละอุ๊ย ทะเลทรายเหรอ เฮ้ยหมู่บ้าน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  แต่ว่าผมจะไม่ไปนะผมขอสร้างตรงนี้นะครับ โอเคเปิดกล่องคราฟขึ้นมากับปั๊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 บโอ เคสิ่งแรกต้องคราฟสำคัญมากก็คือ crafting table เราตั้งจุดกึ่งกลางไว้ตรงนี้เลย จะหันหน้าไปทางนู้นแล้วกันนะครับผม ก็สร้างบ้านเล็กๆปั๊บก็ให้ตรงนี้1 3 4 3ปั๊บ บ้านก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลย ทางออกแล้วก็ค่อยสร้างอีกทีแล้วกัน โอเค ประตูเอาเป็นประมาณนี้นะครับผม สัก1 2 3ปั๊บแล้วก็1 2 3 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 1 2โอเคไม้หมด เราต้องไปตัดไม้เพิ่ม เดี๋ยวหมู่บ้านผมค่อยไปบุกรอบหน้าแล้วกันนะครับผม วันนี้ผมจะ ลงวันนี้ผมจะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงเหมืองก่อนนะครับผมก็คือจะ เตรียมของแบบทำให้บ้านมันดีก่อนนะครับผมแล้วค่อยลงเหมืองนะ อะไรอยู่ที่มีลาด้วย คราฟสติ๊กมาอันหนึ่ง อาวุธเราคราฟไม่ได้ ตอนแรกลำดับแรกผมจะใช้ขวานก่อนนะครับ ขวานมัน เลยจุดแล้วก็วางเข้าไปหนึ่งทีสอง ปั๊บปั๊บ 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 ปั๊บ มันต้อง โอเคหมด ทำกล่องก่อนแล้วกันนะครับผมไม่ดีละ หมู่บ้านตรงนั้นก็อยู่ไม่ไกลเฮ้ย พีระมิดเฮ้ยตรงนั้นอ่ะมีอะไรนะ ปราสาททรายอ่ะ งั้น EP เดี๋ยว EP หน้าเราค่อยไปบุกนะครับผมบุกทั้งหมู่บ้านบุกทั้งปราสาทเลยนะ อุ้ยเกิดมาที่โคตรดี ตอนเกิดมาตอนนี้ผมกำลังเซตจุดสปาวอยู่นะครับผมก็เห็นทะเลทรายนะว่ามันล้อมขวา ก็อ้อมไปตรงนู้นเลยนะครับผม แบบมันอ้อมไกลมากก็คือทะเลทรายอ่ะ ในนั้นมันน่าจะมีเพชรให้เราโดดนะแล้วก็น่าจะได้ TNT ไปด้วยนะครับผม ถ้าเกิดไม่พลาดตกลงไปใน นั่นนะ ตัดไม้กันต่อ แถมตรงนี้ก็ดีด้วยนะมีน้ำมีบ่อลาวาก็ถ้าของพร้อมก็เอาถังไปตักลาวาแล้วก็ ไป Nether ได้นะครับผม Nether ผมจะไปทำไมอ่ะก็ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไป Nether ก็เปิดประตูไปเล่นๆ โอ้ยวัว ครับมาให้หมด วัว ตีทีหนึ่ง แล้วก็เข้ามาปุ๊บ ปุ๊บ ก็1 2 3 1 2 3 2 3 ดีนะเลื่อนไม่ลด กดย่อสิ กดย่อมันจะออกจากบล็อกไม่ได้นี่แหละคือข้อดีจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ โอเค โอเค ต่อไปเราสร้างกล่อง สักอันหนึ่งก่อนแล้วกัน นะครับ ก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ดูคลิป Minecraft เอาชีวิตรอดเวอร์ชัน 1.10 นะครับผมความจริงก็เล่นยังไม่เสร็จเลยนะครับผม ก็คือแบบ เล่นไม่เสร็จแต่ว่าข้ามเวอร์ชันมาเล่นแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้ลงคลิป Minecraft มาเป็นปีเลยนะครับผม เราเอาประตูก่อนดีไหมอ่ะ ครับประตูสักบานหนึ่งแต่มันให้มา3 บาน โอเค บ้านก็เอาเล็กๆไปแล้วกัน ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ คืนนี้ขอไม่เจอ creeper แล้วกันนะครับ เราขอเจาะผมขอเจาะตรงนี้แป๊บนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง บ้านต้องมีหน้าต่าง ด้านหลังจำเป็นไหมไม่จำเป็นมั้ง เก็บไว้ก่อนนะครับผม ขวานมา อีกสองก็ทำอาวุธนะครับผมจะทำอาวุธละ ไอ้ตรงใบไม้อย่าเอาขวานไปเฉาะเล่นนะครับผมมันเปลืองขวานนะ ไปเราก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ขอท็อตแล้วกันนะครับผม แล้วเดี๋ยว ถ้าทันนะจะไปลงเหมืองนะครับผม ปั๊บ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  ผมว่าไปลงเหมืองเลยดีกว่า เหมืองอยู่ใกล้ๆอ่ะ ปุ๊บมานี่แล้วก็ X จะมืดแล้วอ่ะ ไม่ทันแน่เลย ตัดไม้สักต้นหนึ่งแล้วกัน รอมันตัดต้นใหญ่เลยเหรอเนี่ยอ๋อตัวเล็กตัวเล็ก ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ น่าจะได้ลงเหมืองคลิปนี้นะครับผม โอ้ ต้นนี้นะก็น่าจะพอแล้ว ด้วยสติ๊กด้วย ก็สมมติว่าเหมืองนั้นมันไม่มีฐานปะ ผมเห็นมันไม่มีฐานนะ อันนี้เราจะไม่คราฟก่อนนะครับผม ตรงนี้ เป็นแค่ทางอ้อม โอเค เอาทำ pickaxe นะครับผม เราต้องขุดหินก่อนอะ ถึงจะทำท็อปได้นะครับ กดอะไรเนี่ย ย้ำถึงกลางคืนแล้วก็ เราเลยขุดมากันเลยดีกว่า ขุดเหมืองนี่ ผมกะจะมาเอาแค่หินนะ ก็ โอเคแล้วก็ กลับมาที่เดิม เอ้ยถ้ำนี้มันรู้สึกมันมีอะไรลึกลับเปล่า เอ้าทำ pickaxe มันตั้ง2อันช่างมันเถอะ เอามาขุด พอใกล้จะพังแล้วก็ซ่อมได้นี่หว่า ขุดโน่นนี่นั่นไว้เลย ฟาร์มรู้สึกผมวางแผนไว้แล้วนะครับผมว่าฟาร์มแรกที่ผมจะทำนี่คือฟาร์ม monster นะ ฟาร์ม monster นะครับผมเป็นฟาร์มเอาไว้ปั๊มเลเวลอ่ะ ขุดไป12เฮ้ยจะมืดแล้ว เฮ้ยดวงอาทิตย์อยู่ไหนอุ้ยตายแล้วจะมืด no อุสอุส เดี๋ยวไม่ได้ โอเค ครับ เตา ไม้แล้วก็ปั๊บเผาเลยเผาเลยเผาเลย ต้องการชาวโค1อันโอเค เผาได้ปะ ไม่ได้ ท็อป1อันสวย โอเคเอาปักไว้ตรงนี้ ท็อป3อัน มีตัว อะไรวะต้องมีก่อน ไว้หน้าบ้านอันหนึ่ง ข้างบ้านสักอันข้างบ้าน สักอันหนึ่ง โอเค ซอมบี้ ใจเย็นนะซอมบี้ ได้ดาบหินแล้วครับ เก็บ sapling มาตรงนี้ stick เก็บไว้ pickaxe อันนี้เก็บไว้ขวานเอาอยู่แล้วก็ มันจะพังประตูไหมอ่ะ ไม่แน่ใจ ปรับเป็นโหมด normal นะ มันไม่น่าจะได้ปุ๊บปุ๊บ ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง ก็ตัดไปตอนเช้าละกันนะครับผม เรามาต่อกันเลย ตอนเช้านะครับ เรามีท็อตอยู่ใช่ไหมอุ้ย โอ้โห เก๋มาเลยครับ มาเลย หมด หนึ่งตัว กระโดดสองตัว รวมกับขนแกะของเราที่เรามีอยู่ในกล่องในรังน่าจะ3ตัวนะ ครบ จะไปข้างล่าง ขวาร้ายซ้ายดี ไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน ทางซ้ายเดินง่ายกว่า โอเค ทางซ้ายตัน ต้องไปทางขวาแล้วล่ะ ทางขวามีทางลงอยู่นะครับผม ขุดหินไป ขุดไป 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 ยังไม่เห็น ยังไม่มีฐานเลย แย่จัง ขอทำลายต้นไม้ต้นนี้นะ โอเค เรามาคราฟเตียงกันเถอะทุกคน ปึ๊บ เดี๋ยว crafting table สิ เตียง เย่ โอเค บ้านเราแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับช่อง AK23 Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย